ตราบใดที่ยังมีสองเรากันและกันจับมือสู่ที่ใจไปฉันไม่หวั่นเส้นทางจะสูงชัน ทุกกีดกันขวากน้ำล้มลุกคลุกคลานยังไงตราบใดที่ยังมีฉันและเธอเคียงข้างแม้ฝ่าแดนรกร้างท่ามกลางความมืดดำไม่มีวันกลับคำเราจะไม่ทอดทิ้งมุ่งสู่จุดหมายด้วยกัน I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับผม failbreaker นะครับวันนี้อยู่ในรายการ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 อีกแล้วครับผม ก็นะครับหลังจากที่หายกันไปนานกันเลยทีเดียวครับ แล้วทำไมผมถึง <laughs> เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นนี่รู้พวกผมคือลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็นะครับ <laughs> หลังจากที่นะครับก็ <laughs> ลีดยูไนเต็ดก็ไปเปิดซีรีส์ใหม่ครับใน <laughs> เอติฮัดสเตเดียมนะครับ <laughs> ก็อย่างที่ผมเคยบอกใน EP ที่แล้วนะครับ ที่ว่าถ้าสมมติลีดชนะซิตี้ได้เนี่ย The Debut อวสานไอดอลต้องมานะครับ <laughs> แล้วก็มาจริงๆอันนี้ไม่ใช่ The Debut อวสานไอดอลนะ อันนี้ The ดัลลัสอวสานซิตี้นะครับโอ้โห เละเทะกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วผลคืออะไรครับ คือ ก็นะครับลีดก็ยังไม่สามารถล้างแค้นลิเวอร์พูลได้นะที่ว่า <laughs> บุกไปแพ้เฉียดฉิวครับ 4-3 ครับ เพราะว่าลีดนะเสมอลิเวอร์พูลไป1-1ครับ แต่เกือบ way เดิมเลยนะครับ วันนี้นะ เพราะว่าครับลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะบุกใส่เกือบจะ one way ตลอดครึ่งแรกครับแล้วสุดท้ายจบที่ซาดิโอมาเน่นาทีที่ 31 นะครับ โอ้โห เรียกได้เลยว่า <laughs> เกือบแม่งเอาตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ แต่นะครับ พอเริ่มครึ่งหลังมานี่ก็ <laughs> คราวนี้นี่เป็นวันของลีดมั่งครับเป็นครึ่งของลีดกันเลยทีเดียวครับ ก็นะครับ แต่ไม่รู้ว่าลีดยูไนเต็ด <laughs> ก็นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกใน EP ก่อนๆที่บอกว่า ในอนาคตนี่คงได้จ้างบริษัททำปืนล่าสัตว์ในอังกฤษมาเป็นสปอนเซอร์ครับ ไอห่าไม่คานก็เซฟนะครับ คือมหาเทพไทเลอร์โรเบิร์ตกับแจ็คแฮร์ริสันนะสองคนนี้ล่อกันเป็นคนละหนึ่งเซฟนะครับเขาติดอลิสันเบเกอร์ของลิเวอร์พูล ส่วนแบมฟอร์ดอันนี้เหนือชั้นกว่าครับล่อคานแบบโอ้โห คานเหนือชั้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าดีเนี่ยลอยข้ามหัวอลิสันไปแล้วแต่ก็นะครับล่อคานไปเลยครับ แล้วกว่าจะยิงประตูกันได้เนี่ยโอ้โหก็คือนาทีที่ 87 ครับโดยดิเอโก้ยอรันเต้ครับโอ้โห เรียกได้ว่าโบนะครับ เพราะว่า ถ้าใครได้ดูไฮไลท์หรือเกมเต็มเนี่ยจะรู้ว่า โอ้โห ยอเรนเต้ก็อย่างที่เรารู้กันในหมู่เด็กยุงก็คือเหมือนผีนะครับ เพราะว่าเดินเดินทื่อๆมาไม่มีเหี้ยอะไรเลย แต่ก็ไม่มีใครมองว่ายอเรนเต้มันอยู่ตอนนั้นสุดท้ายมองไปแบบที่ <laughs> เรียกได้เลยว่าไม่มีใครมองครับผม <laughs> เพราะว่าโอซานคาบักที่อยู่ใกล้ยอเรนเต้ที่สุดก็เสือกหันหลังให้ครับ โอ้โห <laughs> เหี้ยมากเลยอะ แล้วก็นะครับอย่างที่บอกนะครับ <laughs> ก็นะเรื่องการขัดขวางนี่คืองานถนัดของลีดนะครับ เพราะว่า มันทำให้ลิเวอร์พูลอดขึ้น top four กันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห และนัดต่อไปก็ได้เวลาหวนคืนอีกครั้งหนึ่งครับ กับสกัมเชสเตอร์ครับหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับในสงครามดอกกุหลาบครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้นี่ไม่แน่ใจว่าภารกิจการขัดขวางของลีดนี่มันจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ <laughs> แต่ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 ครับผม ก็นะครับ หากชอบนะให้กดไลค์ครับ หากชอบมากให้กด Subscribe ครับ หากชอบมากกว่านี้ครับให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็นะครับ <laughs> ก็หลังจากที่เสมอนัดนี้นี่ทำให้ลีดก็ไม่มีทางตกชั้นแน่นอน 100%นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีข่าวใหญ่มาคือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แล้วจะว่าไปมันแทบโอกาสตกชั้นนั้นมันก็แทบจะ 100%อยู่แล้วแต่อีก 2 ทีมที่เหลือคือฟูลแลมกับเวสต์บรอมนะครับ แต่ก็ รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
ท้องฟ้าสีครามรออยู่ถ้าพวกเราพร้อม ก้าวเดินไปด้วยกัน
Every day we gonna say we love you less, less, less. Everywhere we gonna be there. We love you less, less, less. Marching on together. We gonna say you. We are so proud. We shout it out loud. We love you less, less, less. We are so proud. We shout it out loud. We love you less, less, less. Yeah!